สวัสดีค่ะนักเรียน วิทยาศาสตร์วันนี้นะคะครูแตงจะพานักเรียนมารู้จักกับการจำแนกพืชจากใบเลี้ยงกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอบคุณเพจวิทยาศาสตร์ของครูใบเตยนะคะที่มีภาพสวยๆมาให้ครูแตงได้นำมาใช้สอนในวันนี้นะคะ โดยทั่วไปนะคะการจำแนกพืชจากใบเลี้ยงจะแบ่งออกเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและก็พืชใบเลี้ยงคู่นะคะอ่าก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกันก่อนดีกว่าค่ะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะตัวอย่างอย่างแรกก็คือกล้วยไม้อ่ากล้วยไม้อันที่สองข้าวโพด อันที่สามไผ่ อันที่สี่ ข้าว อันที่ห้ากล้วยอ่ะทีนี้ตัวอย่างทั้งห้าชนิดที่คุณครูนำมาให้ดูวันนี้เด็กๆคิดว่ามันมีอะไรที่มันเหมือนกันหรือ ไม่เหมือนกันบ้างคะ ทีนี้มาถึงตัวอย่างของพืชใบเลี้ยงคู่กันแล้วนะคะตัวอย่างของพืชใบเลี้ยงคู่ที่ครูนำมาให้ดูวันนี้ก็ได้แก่อันที่หนึ่งบัว อันที่สองมะเขือเทศอันที่สามมะม่วง สี่ชบาและห้ากุหลาบแล้วทั้งห้าชนิดนี้มันเหมือนกันยังไงมีอะไรที่มันเหมือนกันบ้าง จากตัวอย่างของพืชใบเลี้ยงคู่และก็ใบเลี้ยงเดี่ยวเมื่อกี้นะคะทีนี้เรามาดูกันว่า ไอ้เจ้าพืชใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันมีอะไรที่มันต่างกันเขาถึงได้จัดมันออกไปเป็นว่าใบเลี้ยงอันนี้ใบเลี้ยงคู่นะอันนี้ใบเลี้ยงเดี่ยวนะอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะไอ้ที่มันต่างกันอย่างแรกเลยนะคะก็คือ ปึ๊บจำนวนใบเลี้ยงนั่นเองค่ะอ่าจำนวนใบเลี้ยงต่างกันยังไงถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวในขณะที่มันโตออกมาหรือโผล่ออกมาจากเมล็ดนั่นนะคะมันจะมีใบเลี้ยงโผล่มาแค่หนึ่งใบอ่าก็คือหนึ่งใบนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ ใบเลี้ยงที่มันจะโผล่ออกมาจากเมล็ดก็คือมีสองใบนั่นเองสองใบอ่าเด็กๆคิดว่าไอ้ต้นเนี้ยมันคือต้นอะไร มองดูดีๆซิลองทายซิว่าคือต้นอะไรแล้วพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันคือต้นอะไร และทีนี้ไอ้ส่วนที่มันจะเหมือนกันของเมล็ดพืชทุกอย่างก็จะคืออ่ะเยื่อหุ้มเมล็ดมีเหมือนกันเอนโดสเปิร์มมีเหมือนกันใบเลี้ยงมีเหมือนกันแต่ต่างที่จำนวนแค่นั้นเองถ้าใบเลี้ยงเดี่ยวก็คือมีหนึ่งใบเลี้ยงคู่ก็คือมีสองนั่นเองและนอกจากนี้มันก็คือส่วนที่จะเจริญไปเป็นรากและลำต้นนั่นเองที่มันมีเหมือนกันค่ะ อ่ะต่อมาส่วนที่มันต่างกันของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่ก็คือรากนั่นเองนะคะอ่าแล้วรากมันต่างกันยังไงมาดูที่พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวอ่าระบบรากของมันจะมีรากเป็นแบบรากฝอย ในขณะที่พืชใบเลี้ยงคู่ปุ๊บมันจะมีระบบรากที่เป็นแบบรากแก้วอ่า มาถึงส่วนที่สามที่ต่างกันของพืชใบเลี้ยงคู่และก็พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะอ่ะส่วนที่สามก็คือระบบท่อลำเลียงในรากนะคะอ่ะทำไมต้องเป็นท่อลำเลียงในรากเพราะว่าสไลด์ต่อไปครูจะมีพูดถึงท่อลำเลียงในลำต้นด้วยอ่ะก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าอ่าภาพที่เห็นนี้เป็นภาพตัดขวางที่ได้มาจากกล้องจุลทรรศน์นั่นเองอ่ะถ้า เด็กๆได้เรียนในห้องเรียนคุณครูก็จะให้เด็กๆส่องกล้องจุลทรรศน์ดูท่อลำเลียงอ่ะจากพืชของจริงเลยอ่ะแต่ในวันนี้นะคะอ่าเราเรียนออนไลน์เรียน on hand เรียนอยู่ที่บ้านนะคะครูก็เลยต้องใช้ภาพแบบนี้ให้เด็กดูไปพลางๆก่อนนะคะอ่ะ มาดูกันว่าท่อลำเลียงในรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวมันเป็นยังไงถ้าในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ระบบท่อลำเลียงจะเรียงเป็นวงอย่างเป็นระเบียบนะคะอ่าท่อลำเลียงก็จะมีท่อลำเลียงอาหารหรือโฟเอมท่อลำเลียงน้ำหรือไซเลมนั่นเองนะคะนี่ลักษณะอันนี้จะเป็นลักษณะท่อลำเลียงในรากนะคะ ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่ระบบท่อลำเลียง ในรากก็จะเรียงเป็นแฉกแบบนี้นี่เองอ่าท่อลำเลียงอาหารโฟเอมท่อลำเลียงน้ำไซเลมนะลักษณะการเรียงตัวมันจะเรียงเป็นแฉกแบบนี้นะคะในราก ส่วนที่สี่ที่มันต่างกันของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ใบเลี้ยงคู่นะคะก็คือลำต้นนั่นเองนะคะลำต้นนะคะถ้าเป็นลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวมันจะมีลักษณะเป็นข้อหรือเป็นปล้องมองเห็นได้ชัดเจนนะคะอย่างในภาพนี้ก็จะเป็นต้นไผ่อ่ามันมีข้อปล้องชัดเจนนั่นเองแต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่อ่ามีข้อก็จริงแต่ว่าเรามองไม่เห็นนะคะเราอาจจะมองเห็นไม่ชัดหรือมีปล้องไม่ชัดเจนนั่นเองอ่าอย่างเช่นอันนี้อ่าหรือ เราจะยกตัวอย่างเป็นต้นไม้ทั่วๆไปพวกต้นมะขามอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่าทีนี้มาถึงท่อลำเลียงอีกแล้วนะคะเด็กๆแต่ทีนี้ตรงนี้จะเป็นพูดถึงท่อลำเลียงในลำต้นอ่าสไลด์ที่ผ่านมาครูพูดถึงท่อลำเลียงในรากใช่ไหมคะอ่าอันนี้เป็นในลำต้นนะคะท่อลำเลียงในลำต้นถ้าเป็นในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวทั้งโฟเอมและก็ไซเลมอ่ามันจะเรียงตัวกันแบบกระจัดกระจายแต่ถ้าในรากใช่ไหมคะเด็กๆที่ผ่านมาเมื่อกี้ถ้าเป็นรากมันจะเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นในลำต้นอ่าเรียงกันแบบกระจัดกระจายอยู่กันเลยแบบเนี้ยอ่าเห็นไหมเป็นจุดๆๆๆอย่างเงี้ยอ่าไอ้ที่เป็นสีฟ้าฟ้าปึ๊บที่อยู่นี่จุดแบบเนี้ยข้างในก็จะประกอบไปด้วยทั้งโฟเอมและก็ไซเลมนั่นเองนะคะจุดๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมีกระจัดกระจายไปทั่วเลยในขณะที่พืชใบเลี้ยงคู่ก็จะกลับกลายมาเป็นเรียงเป็นวงอย่างเป็นระเบียบแต่ถ้าเป็นในรากใช่ไหมคะเมื่อกี้ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าท่อลำเลียงในรากของพืชใบเลี้ยงคู่จะมีลักษณะเป็นอย่างไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก อ่ามีบางคนนึกออกใช่ไหมคะว่าลักษณะของท่อลำเลียงในรากของพืชใบเลี้ยงคู่จะเรียงตัวกันเป็นแฉกๆนั่นเองนะคะอ่าทีนี้นี่ถ้าเป็น ลำต้นมันก็จะเรียงอย่างเป็นระเบียบมันจะสลับกันกับในรากใช่ไหมคะ ทั้งโฟลเอมไซเลมอ่าเห็นไหมเรียงอย่างเป็นระเบียบเลยรอบๆแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะส่วนที่มันต่างกันอีกของพืชใบเลี้ยงคู่กับใบเลี้ยงเดี่ยวก็คือเส้นใบนะคะ มาดูกันเลยค่ะลักษณะเส้นใบของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะอ่ะเส้นใบจะเรียงกันเป็นแบบขนานเหมือนเวลาที่เราฉีกใช่ไหมคะเวลาที่เราฉีกใบอ่ะใบมันจะฉีกออกมาเป็นเส้นๆได้ใช่ไหมคะเหมือนพวกใบกล้วยอะไรเงี้ยใบข่าอะไรแบบนี้นะคะหรือใบมะพร้าวอะไรแบบนี้นะคะอ่ะส่วนพืชใบเลี้ยงคู่นะคะลักษณะเส้นใบมันก็จะเรียงอมองเห็นเป็นร่างแหแบบนี้นะคะเวลาเราฉีกอ่ามันก็จะไม่เรียงมันจะไม่เรียงใช่ไหมคะมันจะขาดรุ่งริ่งอ่าไปตามลักษณะของเส้นใบเลยนะคะ ต่อมานะคะอีกอย่างหนึ่งที่มันต่างกันของพืชใบเลี้ยงคู่กับใบเลี้ยงเดี่ยวก็คือจำนวนกลีบดอกนั่นเองนะคะจำนวนกลีบดอกของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะจะมีกลีบเริ่มตั้งแต่สามกลีบหรือถ้ามากกว่าสามกลีบก็คือบวกเพิ่มไปอีกสามก็คือมีสามกลีบหรือมีหกกลีบหรือเก้ากลีบแบบนี้นะคะตัวอย่างของดอกในนี้ก็จะมีอ่ามีอยู่หกกลีบนะคะอย่างเช่นอ่าอันนี้กลีบที่หนึ่งกลีบที่สองกลีบที่สามกลีบที่สี่กลีบที่ห้าและกลีบที่หกอ่ะลักษณะของดอกที่เป็นดอกของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะเป็นสามกลีบหกกลีบหรือเก้ากลีบแบบนี้นะคะอ่ะกลับมาที่พืชใบเลี้ยงคู่ค่ะอ่ะพืชใบเลี้ยงคู่จำนวนกลีบก็จะมี สี่ถึงห้า กลีบนะคะหรือทวีคูณของ สี่ถึงห้า กลีบก็อาจจะเป็น แปด กลีบหรือ สิบ กลีบอย่างนี้นะคะอ่ะอย่างเช่นอันนี้เป็นดอกอะไรคะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ยดอกอะไรอ่ะก็คือดอกชบานั่นเองนะคะดอกชบานี้จะมีทั้งหมดห้ากลีบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านั่นเองนะคะก็คือเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นั่นเองค่ะ อ่าสรุปแล้วนะคะพืชใบเลี้ยงคู่กับใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะอ่าใบเลี้ยงคู่กับใบเลี้ยงเดี่ยวนี่ส่วนที่มันต่างกันที่จะเห็นได้ชัดก็คืออันที่หนึ่งใบเลี้ยงระบบใบเลี้ยงนะคะถ้าใบเลี้ยงเดี่ยวมีหนึ่งใบใบเลี้ยงคู่มีสองใบ ระบบรากนะคะอ่าถ้าใบเลี้ยงเดี่ยวจะเป็นแบบรากฝอย ถ้าใบเลี้ยงคู่จะเป็นแบบรากแก้วอ่าอ่าต่อมาท่อลำเลียง ระบบท่อลำเลียงถ้าเป็นท่อลำเลียงในรากใช่ไหมคะ ใบเลี้ยงเดี่ยวจะเรียงเป็นวงอย่างเป็นระเบียบ แต่ถ้าใบเลี้ยงคู่จะเรียงเป็นแฉกอ่าแล้วก็ถ้าเป็นท่อลำเลียงในลำต้นใช่ไหมคะ ในใบเลี้ยงเดี่ยวจะเรียงตัวแบบกระจัดกระจาย เห็นไหมคะว่ามันจะสลับกันอ่าในรากจะเรียงเป็นระเบียบ แต่ในลำต้นจะเรียงแบบกระจัดกระจาย แต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ท่อลำเลียงในรากจะเป็นแฉก ถ้าท่อลำเลียงในลำต้นจะเรียงอย่างเป็นระเบียบนะนั่นเองนะคะ ต่อมาถ้าเป็นลำต้นอ่าลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีข้อหรือมีป้องชัดเจน แต่ลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่อ่าจะมีข้อป้องไม่ชัดเจน หรือไม่มีข้อป้องก็ได้นะคะ อ่าต่อมาถ้าเป็นเส้นใบ เส้นใบของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเป็นแบบขนาน อย่างเช่นพวกใบกล้วยอ่าใบมะพร้าว ใบขิง ใบข่าอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ก็จะมีใบเป็นแบบร่างแห อย่างเช่นใบมะม่วงอะไรแบบนี้นะคะอ่า ต่อมาถ้าเป็นกลีบดอกอ่ากลีบดอก ใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีกลีบดอกเริ่มที่สามกลีบ หรือมีหกกลีบหรือเก้ากลีบนั่นเอง แต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่จะมีกลีบเริ่มที่สี่ถึงห้ากลีบ หรือถ้าไม่ใช่สี่หรือห้าก็จะเป็นแปดกลีบหรือสิบกลีบแบบนี้นะคะ อ่าทีนี้คุณครูพูดอ่ามาเกี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยวแล้ว เด็กๆแยกออกไหมคะว่าอ่าต้นไม้ในบ้านเราอ่ะที่ปลูกอยู่ในบ้านตอนนี้อ่าอันนี้เขาจัดเป็นพืชใบเลี้ยงคู่หรือใบเลี้ยงเดี่ยว ถ้ายังไงเด็กๆลองเขียนออกมาให้ครูรู้บ้างนะคะว่านักเรียนรู้จักพืชใบเลี้ยงคู่ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวชนิดไหนบ้างอ่าลองเขียนชื่อพืชมาทำลงในใบงานนะคะอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ